สวัสดีครับแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งแฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับ นี่ครับพี่น้องมาเบิ่งความคืบหน้าครับหลังสร้างกระเบื้องเพิ่นก็ได้เข้ามาทำงานแล้วครับเพิ่นก็ได้ปูกระเบื้องไปส่วนหนึ่งผมก็อัปเดตถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งกันเรื่อยๆนี่ครับฝนก็เริ่มตกมาบางหนึ่งนี่พี่น้องนี่ครับฝนก็ตกบ่แรงปานใดครับรินๆพอเปียกๆพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งครับกระเบื้องบันไดเฮาก็มาแล้วครับกระเบื้องทางขึ้นบันไดมาส่งแล้วครับพี่น้องนะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องครัวครับบรรยากาศสร้างทำงานพี่น้องนี่ครับส่วนกระเบื้องบันไดนี่ครับก็สิออกลายใหม่พี่น้องสมจริงครับเป็นกระเบื้องเลยพี่น้องเป็นลายใหม่ครับสวยงามครับอืมนะครับแต่ละชุดแต่ละแผ่นพี่น้องจะเป็นลายแบบนี้ครับจะเป็นกระเบื้องอันนี้เจ้าของบ้านเพิ่นเลือกเองพี่น้องทางโฮมบ้านก็เลยมาจัดส่งมาให้เลยนี่ครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปข้างในครับนี่ครับแถวที่สองสร้างกำลังปูพี่น้องนี่ครับแถวที่สองกำลังลงส่วนที่สร้างเพิ่นเหลือไว้พี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดซิงค์ครับซิงค์อ่างล้างจานครับอืมนี่ครับเก็บรายละเอียดแต่ละแผ่นครับบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องปูยากครับแต่ละแผ่น ไปเข้ามากดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้สร้างศรีสะเกษสร้างบ้านครับ ก็ขอทำงานไปเรื่อยๆ ความคืบหน้าก็สิเห็นเรื่อยๆพี่น้อง นี่สิเป็นลายครัว ก็สิแตกต่างกันกับลายห้องโถงครับพี่น้อง แตกต่างกับพื้นห้องโถงห้องรับแขก นะครับมันก็คอยเฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้อง นะครับ เป็นปูนแล้วทีละแผ่นครับเพิ่นก็ได้เอาปูนอัดเข้าไปอีกพี่น้อง เก็บรายละเอียดทีละแผ่นทีละแผ่นพี่น้อง เพื่อบ่ให้มีช่องว่างข้างข้างใต้ครับใต้กระเบื้อง เพื่อความแน่นครับ กระเบื้อง แต่ละลายครับนะครับความสวยงามก็แตกต่างกันไปพี่น้อง นะครับจุดที่สร้างเพิ่นเหลือไว้ก็สิเป็นซิงค์ เป็นซิงค์รูปตัว L พี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศการทำงานครับ ลายก็สิแตกต่างกันกับข้างบนบ้าน นะครับ นี่ครับ เพิ่นก็เอาปูนใส่แบบนี้พี่น้อง นี่ครับการปูกระเบื้อง อืม ก็สิปัด ปัดให้มัน เสมอกันพี่น้องนะครับ ให้มันถึกปูน เบิ่งตามลูกศรมันครับ กระเบื้องแต่ละแผ่นก็สิมีลูกศรครับลูกศรบอก บ่แม่นจับวางจับวางเลยพี่น้อง สิมีลูกศรบอกอยู่ครับ แต่ละแผ่น นี่ครับเกลี่ยปูนให้มันเสมอกันพี่น้อง มันเต็มแผ่นกระเบื้องเลย นะครับ นะครับเกลี่ยให้เต็มทุกแผ่น นี่ครับเดี๋ยวรอ สร้างเป็นน้องกระเบื้องลงครับพี่น้องนี่ รอเบิ่งว่าสร้างเป็นเอากระเบื้องลง จับแต่ละสองคนแบบนี้ครับเพราะว่ามันแผ่นใหญ่ ตามลูกศรมันพี่น้อง ครับ เอามือตบลงก่อนนะครับพี่น้อง แล้วค่อยเอา ค้อนไม้ครับเคาะลงอีกเทื่อหนึ่ง เห็นพี่น้องว่ากระเบื้องครัวครับ งาม งามแฮงพี่น้อง ลองคอมเมนต์เข้ามาครับว่ากระเบื้องครัวลาย
โอ้ยพวกเจ้า คุ้มหัวเจ้าไปเบิ่ง
ลายงามครับ
ต้องพี่กับสองคุณเนาะ
อืม
ขอไปขอไป
ก็จะแตกต่างกับลายบนบ้านอยู่พี่น้องกระเบื้องครัว ครับ
หัวอย่าไปเบิ่งเลย คือถึงว่าดอก
เอาละครับพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สร้างที่ได้เกียรติสร้างบ้านครับ คลิปนี้
ขอขอลงไปโลด
เดี๋ยวผมมาอัปเดตไว้ส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้า ค่อยว่ากันใหม่พี่น้องคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ